สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาทำเมนูอาหารนะคะนึ่งปลานิลตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ทำน้ำซุปและน้ำจิ้มพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้เรามาดูกัน ทำน้ำซุปก่อนนะคะ เราจะเอาปลานึ่งอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะ นี่ลงไปนะคะ เพราะว่าเราเอาปลานึ่งน้ำของปลาจะหวานใช่ไหมคะ นี่เราก็จะใส่ผักนี่ลงไปนะคะ เราไปแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ด้วยซอสนะคะปรุงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลานะคะ นึ่งเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาก่อนนะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาเดือดนะคะ แล้วก็ต้มลงไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะส้มนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ รอให้ปลาเดือดก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ขอโทษนะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ลงไปนะคะ น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดเราค่อยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มกันได้เลยนะคะ อันนี้พริก น้ำจิ้มตรงนี้นะคะ อันนี้พริกนะคะ พริกเราตำไว้แล้วนะคะ เราจะใส่ลูกผักชีนะคะ ใส่ลูกผักชีพริกไทยนะแล้วก็น้ำตาลทรายไปนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ มาปรุงรสนะคะ เราก็เติมน้ำมะนาว นี่คือน้ำมะนาวนะคะ เราก็จะเอาน้ำมะนาวนี่นะคะ ใส่ลงไปประมาณสักช้อนหนึ่งนะคะ น้ำมะนาวสดนะคะ อันนี้น้ำมะนาวสดที่เรา เอาไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลานะคะ ปรุงรสหมดแล้วเราใส่น้ำปลาอันนี้จะเผ็ดมากนะคะพริกจะเผ็ดมาก นะคะ เราก็จะใส่ลงไปนี่นะคะ นี่นะคะใส่น้ำต้มแล้วนะคะ เราก็ คลุกเคล้านะคะพริกคือว่าให้เราตำให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโคกหินนะคะเราตั้งบนนี้ไม่ได้เราก็ตำไว้ก่อนนะคะตำให้ละเอียดเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำน้ำจิ้มนะคะ ทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะ เติมน้ำมะนาวไปอีกนิดนึงนะคะ มะนาวนี่จะลูกใหญ่มากนะคะ ลูกขนาดนี้เลยนะคะมะนาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และกระดิ่งนะคะเป็น รายการสำคัญนะคะ ในการที่ว่าติดต่อกันได้ทั่วถึงนะคะ อันนี้เราจะทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูการเดือดนะคะ อันนี้นะคะ นี่คือน้ำต้มนะคะ น้ำต้มปลานะคะ เราจะกินน้ำต้มปลาด้วยนะคะ เราจะเอาปลาเข้าไปนึ่งเลย นะคะ นึ่งเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะเอาเขากลิ่นเขาจะหอมนะคะ หอมไหมคะนี่ตัวใหญ่ นะคะ ตัวใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา สักพักหนึ่งนะคะ ปิดเอาไว้ฝาใหญ่ด้วยค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูการทำน้ำจิ้มเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ชิมนะ อันนี้คือผักนะคะ เราจะนึ่งผักไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ผักนึ่งนะคะ ผักนึ่งนะคะ ผักนึ่ง ชิมเลยนะคะ เปรี้ยว ใส่น้ำอีกหน่อยนะคะ เปรี้ยวมาก แต่อร่อย นี่ค่ะแล้วก็เติมน้ำตาลทรายไปนิดนึง ต้องรสเด่นๆเผ็ดเผ็ดสะใจเลยค่ะนะคะเผ็ดสะใจมากเลย คลุกเคล้าไปอย่างนี้ค่ะปล่อยเขาละลายนะคะเราทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม ไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไปนะคะ ไปอย่างนี้นะคะเราก็มาเอาชิ้นนี้ น้ำปลาอีกนิดหนึ่งกำลังดีเลย นี่นะคะ รสแซ่บเลยค่ะ รสแซ่บมากๆนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยมาจัดนะคะจะดูปลานะคะ ปลาที่เรานึ่งเอาไว้นะอันนี้นะคะ เดือดแล้วเห็นไหมคะ ปลานิ่มนะคะอันนี้นะคะเวลาปลานะคะอธิบายเลยนะคะปลาเนี่ย ค่ะ เวลาเราจะทำนะคะเราก็ใส่ตะไคร้นะคะตะไคร้ยัดไปในท้องนะคะแล้วก็เอาพริกนะคะตั้งไว้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะพริกนะคะแล้วเราก็ดูนะคะ อันนี้นะคะเอาพริกเอาไว้แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวลงไปนะคะผงปรุงรสนะคะหมักแล้วก็ใส่ไปข้างในตรงนี้นะคะ ข้างในปลานะคะ นี่นะคะให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะ แล้วก็เอาน้ำซุปนะคะน้ำซุปที่อยู่ใต้นี้นะคะที่เราเนี่ยเอาไว้มาทานได้เพราะเราปรุงรสแล้วนะคะน้ำของปลานะคะก็ไหลลงไปนะคะในกระทะนะคะทำเป็นน้ำซุปนะคะเวลากินร้อนๆนะคะอันนี้เราปิดฝาอีกทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นนะคะ ปลาตัวใหญ่ค่ะแล้วก็เจียวน้ำจิ้มนะคะใส่ถ้วยเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยนี้นะคะน้ำจิ้มนะคะ ใส่ถ้วยนี้เลยจ้ะ นี่น้ำจิ้มนะคะรสเสด็จนะคะเผ็ดๆนะคะน้ำจิ้มเรานะ น้ำจิ้มนะคะ เราก็ใส่ไปในนี้นะคะ ใส่ไปนะ แล้วเราก็จะจัดตัดผักนะคะ น้ำจิ้มนะคะ เรามาชิมใส่ผักนะคะทานได้เลยค่ะ ค่ะ รสแซ่บนะคะปลานิลตัวใหญ่รสแซ่บพร้อมน้ำซุปนะคะน้ำซุปเสด็จย่าเลยนะคะน้ำซุปของปลานิลนะคะแล้วก็น้ำพริกจิ้มนะคะเสด็จย่าเลยนะคะ น้ำจิ้มนะคะรสแซ่บเสด็จย่าไปเลยค่ะ นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักนะคะ เอาผักนะคะ มาจัดเอาไว้นะคะ อันนี้คือผักที่เรานึ่งไว้แล้วนะ นี่ค่ะ เราก็จะไว้ข้างๆนะคะ เอาไว้ข้างๆ เพราะเราจะชอบกินผักนะคะ ผักในตู้เย็นก็เอามาหมดเลยนะคะ จะได้ประหยัดช่วงนี้ของข้าวของแพงนะคะ เราก็ทำอย่างประหยัดประหยัดนะคะ อาหารนะคะ ถ้ารู้จักทำนะคะ เราก็ สบายสบายเลยนะคะ นี่นะคะกินผักเยอะมากนะคะ เราก็จัดนะคะจัดผักนะคะ รอบๆไปนะคะ เดี๋ยวมีน้ำจิ้มด้วยจ้ะ ค่ะเสร็จแล้วนะอันนี้ผักนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ปลานะคะ ตักปลาขึ้น ค่ะแล้วก็เอาน้ำจิ้มนี้ออกก่อนค่ะ แล้วก็จะจัดปลานะคะ เอาปลาใส่ตรงนี้นะคะ จะดูซิว่าเขาสุกหรือยังนะคะ เราก็ใช้ ช้อนส้อมนะ ช้อนส้อมนะคะ จิ้มลงไปนะคะ ช้อนส้อมนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้ จิ้มดูว่าเขาสุกหรือยังอ๋อสุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ จิ้มแบบนี้นะคะ ลักษณะว่าเราจะรู้ว่าปลาสุกไม่สุกนะคะ เพราะเนื้อเขาจะแน่นมากนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้ะ นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็คอยตักนะคะ ตักนะคะ เราก็ ดูอันนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะ ให้เขาร้อนๆอีกทีหนึ่งนะคะปลาจะได้สุก อีกนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นะส้มนะคะ จะได้มีคลิปดีๆนะคะ มานำเสนอนะคะ อันนี้คือผักต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่ไว้ตรงกลางนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ตรงกลางเลยจ้ะ อันนี้นะคะ โอเคนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นเลยนะคะ ตักปลาขึ้นเลยนะคะแล้วก็พร้อมน้ำซุปร้อนๆด้วยนะคะ อันนี้ดูปลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะดูปลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเราใส่อะไรมั่งปลานึ่งนะคะปลานึ่งปลานิลนึ่งตัวใหญ่นะพร้อมน้ำซุปแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ปลานึ่งตัวใหญ่พร้อมน้ำซุปน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ สไตล์นะคะ ชวนชิมของเรานะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สก่อนนะ ปิดแก๊สนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่มากนะคะ เราต้องหาที่ตักแล้ว ค่ะเราหาที่ตักเลยนะคะ ตักปลานะคะ ค่ะ ตักปลานะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยจ้านะคะ กลัวเขาหัก ก่อนนะคะ นี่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  ตุ้มค่ะได้แล้วเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยนะ อันนี้นะคะ เราก็ลูดๆนะคะ ผักพวกนี้มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากนะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวเอานี่นะคะซึ้ง นี่คือน้ำซุปนะคะ น้ำซุปจากปลานะ จากปลาเราจะมีนะคะน้ำซุปที่เราทำเอาไว้นะคะเราเพราะว่าน้ำของจากปลาที่เราหมักนะคะจะไหลลงไปอยู่ที่น้ำซุปนะคะเวลากินนะคะเราก็เอาน้ำซุปนะตักซดนะคะวิตามินนะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะวิตามินนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะวิตามินนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาตักน้ำซุปนะคะ ค่ะตักน้ำซุปเลยค่ะ นี่นะคะ ตักใส่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะน้ำซุปร้อนๆนะคะเห็นไหม เราเอาน้ำซุปนี่นะคะมากินได้ของปลาวิตามินมันอยู่ตรงนี้ให้เราแล้วเวลากลิ่นมันก็จะขึ้นไปตรงปลาทำให้ปลามีกลิ่นหอมนะคะรสชาติหวานนะคะอร่อยนะคะนี่น้ำซุปนะคะ นี่นะส้มก็จะตักน้ำซุปไปนะ นี่เอาต้นหอมหรืออะไรใส่ลงไปเลยค่ะ เอาตะไคร้อ่อนๆนะคะ ตะไคร้อ่อนๆนะคะเราก็ นี่นะคะ ตะไคร้ก็กินได้นะคะเราก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้จะร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวตะไคร้เอาออกสักหน่อยนะนี่นะคะน้ำซุปนะคะน้ำซุปนะคะ น้ำซุป เดี๋ยวเราก็ให้ดูนะคะ ค่ะนี่นะคะ นี่นะคะน้ำซุปนะคะปลาตัวใหญ่นะคะปลานิลตัวใหญ่นะคะ ค่ะปลาตัวใหญ่เลยจ้ะนะคะเดี๋ยวเราเอากระทะ ออกก่อนจ้ะ นะคะออกก่อนนะคะ เรามาตั้งปลาเลยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะให้ดูเห็นๆนะคะ ค่ะพร้อมน้ำซุปนะคะ น้ำซุปอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำซุปนะคะกับน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยว น้ำซุปน้ำจิ้มนะคะก็อยู่ที่เดียวกันนะคะ อยู่ที่เดียวกันเลยจ้ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มกับน้ำซุปนะคะจะอยู่ตรงนี้ ค่ะ มาทานกันได้เลยนะคะ ค่ะน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ชวนชิมชวนชิมนะคะ ค่ะนี่นะคะนี่คือนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะต่ำๆนะคะดูรสชาตินะคะ นี่ ค่ะ ปลานิลนะคะของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะปลานิลตัวใหญ่นะคะนึ่งปลานิลตัวใหญ่นะพร้อมน้ำซุปแซ่บๆนะคะน้ำซุปแซ่บๆและน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะสไตล์ชวนชิมของเรานะคะก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือปลานิลตัวใหญ่เลยนะคะนี่ปลานิลนะคะนี่ก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำนะคะ น้ำซุปนะคะ น้ำซุปนะคะ น้ำซุปเรานะ นี่นะคะ น้ำซุปนะคะ น้ำซุปของเรานะคะ ค่ะเขาขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะ บุญรักษานะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้มีแต่ความสุขนะคะ ค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ ทุกๆคนเลยนะจ๊ะคะนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะปลานิลนะคะรสแซ่บพร้อมน้ำซุปนะคะ น้ำซุปอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะปลานิลรสแซ่บพร้อมน้ำซุปนะคะ ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ให้น้าส้มนะคะ เพื่อจะเตือนใจกันว่าเราติดต่อกันนะคะ ได้ทั่วถึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ